ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดลงพื้นที่ตรวจสอบร้านค้าในพื้นที่ พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานตามจุดตรวจค่ะ นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดได้มอบหมายให้ นายภัทรดนัยอุทัยรัตน์ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคง นายธวัชชัยอ่อนสารปลัดอำเภองานป้องกัน นายกิติคุณใจวงศ์ปลัดอำเภอ กลุ่มงานความมั่นคงพร้อมด้วยอส.อำเภอแม่สอดที่ 3 ออกตรวจร้านค้า พร้อมทั้งให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการ ให้ปฏิบัติตามคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ฉบับที่ 2 ประจำปี 2563 เรื่องแนวปฏิบัติตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ทั้งนี้ อำเภอแม่สอดได้ตรวจสอบร้านค้าผู้ประกอบการ และได้มอบคู่มือวิธีการปฏิบัติ ให้แก่ผู้ประกอบการ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติอาทิ ร้านค้าปลีก ร้านค้าส่งขนาดย่อมตลาดสด ร้านเสริมสวยตัดแต่งผมหรือตัดผมสำหรับสุภาพบุรุษหรือสตรีอื่นๆ สถานที่ให้บริการดูแลรักษาสัตว์อาบน้ำตัดขน รับเลี้ยงหรือฝากขัง เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางของคำสั่ง ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่ได้ขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทุกท้องที่ทั่วอาณาจักร โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่ให้ความร่วมมือ และถือปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ในการนี้ยังได้ออกตรวจเยี่ยมจุดตรวจและให้กำลังใจ พร้อมมอบแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัย เครื่องดื่มชูกำลังน้ำดื่มกาแฟ แก่เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อสม.กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเข้มแข็งและกำชับ ให้ปฏิบัติเป็นไปตามมาตรการข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 ของพระราชกำหนดฉุกเฉิน ตลอดจนข้อปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากโดยเคร่งครัดสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งจุดตรวจป้องกันโควิด -19 ณ ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด เป็นไปด้วยความเรียบร้อย